จุดประสงค์ของการจัดการในครั้งนี้ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะใช่ค่ะ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะคือเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะของศิษย์เก่ากัลยาณี
อ๋อ
ยินดีครับไปทานขนมจีนร้านพี่กัน
ทุกท่านค่ะกัลยาณีเนี่ยเราเป็นรุ่นพี่น้องที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ
พี่ชอบทานขนมจีนเลี้ยงเพื่อน
อ๋อได้
การจัดงานร่มจันทร์สัญจรและร่มจันทร์กัลยาณีเป็นการรวมศิษย์เก่าหลากหลายรุ่นเลยค่ะให้มาเจอกันค่ะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกัลยาณีค่ะและสำหรับรายได้ต่างๆที่เราได้ในงานนี้นะคะก็จะไปนำไปสมทบสำหรับกัลยาณีซึ่งเป็นโรงเรียนอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนค่ะ
กว่าจะรวมตัวศิษย์เก่าได้เยอะขนาดนี้นี่ยากแค่ไหนคะ
ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราต้องใช้วิธีการเข้าไปหารุ่นพี่แต่ละรุ่นนะคะแล้วก็กัลยาณีเนี่ยเขาจะมีความเหนียวแน่นมากๆตรงที่ว่าเขาจะมีความรักกัลยาณีเขาอยากจะมาร่วมงานค่ะแล้วการตรงนี้เนี่ยเรามีการจัดกันมาทุกปีหลากหลายปีแล้วค่ะแต่เมื่อเราคอนแทคไปหารุ่นพี่ทุกรุ่นก็ตอบรับค่ะใช้เวลาก็ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้วนะคะสามารถรวมรุ่นพี่รุ่นน้องได้ถึงเกือบห้าร้อยท่านเลยค่ะ
ค่ะคุณภูมิค่ะขออนุญาตถาม ในการให้การสนับสนุนของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะอย่างไรบ้างคะ
ครับคือทาง Perfect Group เราก็ยินดีครับคือจริงๆผมเป็นคนอินกับเรื่องการกตัญญูรู้คุณนะครับการกลับไปตอบแทนนะครับโรงเรียนที่เราศึกษามานะครับและเพื่อนภรรยาก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะครับก็ถ้าเกิด กัลยาณีมีงานแบบนี้นะครับก็บอกทาง Perfect ได้นะครับทางเรายินดีสนับสนุนนะครับ
แต่ว่าเหมือนเราก็ผูกพันเหมือนได้กลับบ้านอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับถูกต้องครับ
ค่ะอย่างเราได้เห็นอะไรในงานนี้บ้างคะในความสำคัญที่ได้รวมตัวกันอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับเพราะโอกาสผมปะโอกาสที่ทุกคนแต่ละรุ่นจะมารวมกันเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางทีมจัดงานนะครับที่สามารถรวมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันได้ถึงปัจจุบันนะครับ
เหมือนได้เห็นบรรยากาศเก่าๆอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะอย่างคุณเพื่อนนะคะอยากจะฝากอะไรถึงศิษย์เก่าอีกหลายๆคนที่ไม่ได้มาร่วมงานเพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบรวมรุ่นที่เยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้มานะคะเพราะว่าการที่เรามาเจอกันในวันนี้ค่ะเหมือนเราได้ย้อนวันวานกลับไปในสมัยที่เราเด็กๆมาเจอเพื่อนๆที่เรารักเจอครูบาอาจารย์ที่เราเคยเคารพรักนะคะเป็นการที่ทำให้เรามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะย้อนวันวานกันค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มางานนี้ก็คือรอบหน้าต้องมาค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้ได้ร่วมกับพี่ฝนด้วย เจ เจ ซี ในการจัดงานนี้ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็เจเจซีเขาปังอยู่แล้วค่ะก็เป็นระดับประเทศอยู่แล้วนะคะก็ทำให้งานวันนี้ค่ะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะและทั้งหมดนี้นะคะทุกๆงานเนี่ยก็คือเกิดจากสปอนเซอร์ต่างๆที่ให้ความสนับสนุนเราด้วยนะคะว่าจะเป็นพี่ภูมิจาก Perfect Group นะคะหรือพี่เจตนะคะจาก พีเจบีอ่านะคะและคุณก้อยจาก
พีเจบี
Baby and Mom นะคะ
ค่ะอาพี่เจวันนี้ได้มาร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสนุกมากครับปกติมาทุกปีอยู่แล้วครับแล้วก็ยินดีที่สนับสนุนนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องของกัลยาณีอยู่แล้วเพราะว่าเรามาด้วยความรักจริงๆครับในส่วนของพี่มาในนามของ พี เจ บี Jewelry นะครับเป็นร้านเพชรที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องกัลยาณีเยอะมากๆเหมือนกันเราอยู่กันแบบพี่น้องแล้ววันนี้คือสนุกมากๆครับขอบคุณครับ
พี่นะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็สำหรับตัวก้อยก้อยเป็นศิษย์เก่ากัลยาณีแล้วก็ยังเป็นครูของกัลยาณีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะลาออกปัจจุบันก็อยู่บริษัทเบบี้นะคะก็เป็นสปอนเซอร์ก็เกือบทุกปีนะคะก็ไม่ได้ดีใจมากๆเจออาจารย์ แล้วก็เจอพี่ค่ะเราก็สัญญาว่ารุ่นของเราเราก็จะจัดงานสืบสืบเนื่องแบบนี้ต่อไป
คุณก้อยมันเป็นการเหมือนหวนรำลึกแล้วก็แบบพี่ๆน้องๆอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเจอทั้งอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของเรา แล้วตัวก้อยก็ยังเป็นเป็นครูอยู่ที่นั่นด้วย ก็เหมือนกับเจอเพื่อนร่วมงานด้วย เจอคุณครูด้วย เจอพี่ๆด้วย
เดี๋ยวพี่เชิญพี่ออย
จะออกไหมหรือว่ายังไง
ได้ครับ
ที่อยู่อยู่ใน
เราต้องทำหน้าเด็กสู้
เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ